บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด อยากจะมีรถขับ หรือจะรับเงินสดกลับบ้านต้องลิสซิ่งกสิกรไทย ฟิล์มกรองแสงไฮคูลอยากให้คุณใช้ฟิล์มคุณภาพดี คุ้มและทนที่สุดไฮคูลเย็นคุ้มทน
10 อ้าวเฮ้ยคุณผู้ชมมาแล้ว
เอา สวัสดีครับพบกับเราสองคนเหมือนเดิมในรายการ Mashowman รายการที่เปิดโอกาสให้กับคุณทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพครับ
สวัสดีครับ มา น ไม่ว่าคุณจะเป็นใครครับขอให้คุณมั่นใจว่าเป็นตัวจริงครับคุณจะได้โชว์ในรายการของเรา
Mashowman และจะพบกับเราสองคนนะครับเป็นประจำกับผมนิกเล่นหงครับ
และผมนะครับเฮงๆเชิญยิ้มครับ
วันนี้ครับให้ทายเลยเฮงๆว่าเราเนี่ยจะไปพบอะไรวันนี้เขาจะมาโชว์แมนอะไรกัน
ว่า Mashowman มีเขียงมีกระทะ <laughs> เชฟกระทะเหล็ก
ไม่ใช่คุณเฮง
อ้าว
วันนี้เนี่ยรายการ Mashowman ของเราเนี่ยจะพาไปดูยกพวกตีกันครับ
เฮ้ย ยกพวกตีกันไม่ดีนะ
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นรายการของเราเนี่ย Mashowman ต้องยกพวกตีกันแบบสร้างสรรค์สิคุณเฮง
มันมีอ่ะยกพวกตีการสร้างสรรค์เนี่ย
ก็นั่นนะดิผมก็ว่าอย่างนั้นน่ะ
เอ้าเราจะรู้ได้ไงเนี่ย
ก็เนี่ยงั้นเดี๋ยวเรารีบไปเลยดีกว่าเขารออยู่แล้วครับ
ไป ไป
ไปเลยครับ ครับผมแล้วตอนนี้นี่ก็อยู่กับพี่ท็อปแล้วครับผมจากวง Drumzeed นั่นเองเป็นตัวแทนนะครับสวัสดีครับพี่ท็อปครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณท็อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากถามว่า ดนตรีที่เล่นอยู่เนี่ยเขาเรียกจริงๆแล้วเขาเรียกในภาษาจริงๆแล้วเขาเรียกว่าเป็นดนตรี
ภาษาจริงๆเขาเรียกว่าวง stomp ครับ
อ๋อเป็นเกี่ยวกับ
ใช่ครับ
เป็นประเภท stomp เหรอครับ
ใช่ครับประเภท
คือมันคืออะไรครับ
stomp คือ การใช้วัสดุเหลือใช้ครับเช่นถังหม้อหรือว่า พวกเหล็กต่างๆเนี่ยนำมาทำให้เกิดเสียงดนตรี
ที่ใช้แล้ว
ใช่ครับของที่ใช้แล้ว
เนี่ยไม้หักหักเหิกอะไรหรือว่าเสาหักอะไรถังสีคือต้องเป็นดนตรีได้หมด
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ ใช่สมมติไม้ใหม่ๆเนี่ยหักให้เก่าได้ครับ
ครับ อ๋อ
อ๋อคือจริงๆแล้วมันไม่ได้หักหรอกหักให้
หักเองคือลมเสียเลยหักเอง
<laughs> ไม่ใช่ต้องหักด้วยก็ตามมาตีได้
แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยเขานิยมกันที่ไหน
จริงๆแล้วสตอมเนี่ยนิยมกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
อ๋อแต่ว่า
แล้วก็เผยแพร่ทั่วไปทั่วโลก
อ๋อแล้วเขามีการแข่งขันไหมเราทำไมไม่เราไม่เคยเห็นเลย
ส่วนมากไม่มีการแข่งขันครับ ส่วนมากจะเป็นการไปโชว์ตามที่ต่างๆ แล้วก็การรับงานต่างๆ อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อนะ
โชว์แต่ส่วนที่อเมริการู้สึกจะทำเป็น เป็นซีดีทำเป็นเรื่องเป็นราวเกี่ยวกับสตอมเกี่ยวกับพวกของวัสดุเหลือใช้เนี่ย สมมุติเราเดินไป
ครับ
เจอ เดินไปโรงครัวอะไรประมาณนี้
ครับ
เราก็จะสมมติเป็นครอบครัวเขาจะอัดเป็นเรื่องเป็นราวเลย
อ๋อเหมือนกับว่าเขาทำว่า
เป็น story เดินไปก็เป็นดนตรีตรงไหนก็
ถ้า
ใช่
เป็นดนตรีหมด
เหมือนทีมนี้เดินเข้าไปในโรงอาหาร
ใช่สมมติเล่นกีฬาเล่นบาสก็เอาลูกบาสเนี่ยสามารถทำเป็นเสียงดนตรีได้เป็นจังหวะได้ประมาณนี้
เป็นดนตรี แสดงว่าเราต้องการจะสื่อว่าดนตรีเนี่ยอยู่ได้ทุกที่
ใช่ครับ
ทุกเวลา
แล้วการเล่นแบบนี้การเล่นแบบ stomp เนี่ยครับเขาเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย เป็นที่นิยมแล้วเข้ามานานหรือยังเอ่ย
ก็ค่อนข้างนานแล้วนะครับ แล้วก็ ส่วนมากจะเป็นตามโรงเรียนต่างๆ
อื
เป็นกิจกรรมของวงโยธวาทิต
ม ครับอ๋อเป็นของวงโยซะส่วนใหญ่
ประมาณนี้ ใช่ครับ เพราะว่าการใช้พวกอุปกรณ์นี่จะคล้ายๆกับของทั่วไป
แล้วในเมืองไทยนี่มีคนเล่นดนตรีประเภทนี้เยอะไหมครับ
ในเมืองไทยมีครับมีเยอะเหมือนกันแต่ว่าส่วนมากจะไม่ค่อยดังมาก
เยอะเหมือนกัน
แล้วก็จะแบบ
อืม
เล่นในโรงเรียนตัวเองอะไรประมาณนี้
จะเป็นแบบ feel แบบไปเปิดหมวกอะไรอย่าง
ไป
ใช่ครับ
นี้มากกว่า
โชว์
ใช่ใช่ครับ
แล้วอุปกรณ์ในการที่เขาจะตีจะเหมือนกันไหมพี่แต่ละวง
ก็จะขึ้นอยู่ที่ไอเดียของแต่ละวงนะครับ ว่าต้องการสื่อออกมาทำโชว์ของโชว์ตัวเองของวงตัวเองเป็นยังไง
อ๋อ เขาไม่ fix ใช่ไหมคุณอะไรก็ได้ที่ตีเป็นดนตรีเป็นเสียง
ใช่ครับไม่ fix ครับ
คือมีความ
ใช่ครับ
คุณสามารถนำมาตีได้หมด
แปลก
ใช่ครับแล้วแต่ไอเดีย
คือมันจะมีความเท่ไม่เหมือนกัน
แต่แล้วแต่ไอเดียที่แต่ละวงออกแบบ
อืมโอเค แต่คราวนี้ผมอยากรู้แล้วว่า Drumzeed อะไรคือ Drumzeed ความหมายคืออะไรแล้วก็มารวมตัวได้ไงฮะ
คำว่า drum คือคำว่าคือกลอง
กลองฮะตรงตัว
ครับผม
seed คือ seed ซาร์
อ๋อ
อ๋อ
หรืออีกคำหนึ่ง seed คือเมล็ดพันธุ์ใหม่ ก็คือเป็นกลองที่เป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่
อ๋อ ครับ ครับ
ประมาณนั้น
อ๋อใส่เลือดใหม่ใส่พันธุ์ใหม่
แต่ส่วนมาก จะเป็น seed ซาร์
แล้วรวมตัวกันได้ไงครับ
อัน รวมตัวกันได้ไงครับรวมตัวกันได้ไง
Drum Seed ที่รวมตัวได้โดย กองดุริยางค์ทหารอากาศ ซึ่งพวกเราเนี่ยเรียนที่โรงเรียนดุริยางค์ทหารอากาศมาก่อน
ครับ
อ๋ออยู่ด้วย
ใช่ครับ
แล้วคนที่ตีกลองแบบประเภท
กัน
stomp เนี่ย
อืม
ในดุริยางค์เนี่ยมีแค่วงเดียวที่เป็น stomp
ใช่ครับ มีแค่วงเดียวที่นี่ก็คือ Drum Seed ครับ
ก็คือ Drum Seed วงเดียว ไม่เคยมีก่อนหน้านี้เลย
ไม่เคยมีครับ แต่ก็ทำหน้าที่หลายที่
และอันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมของโรงเรียนด้วยไหมครับ หรือว่า
ก็ ขั้นแรกนี่คือ เกิดจากวิชาเรียนมากกว่า เป็นวิชาเรียนเขาเรียกว่าวิชาไม้กลอง
อ๋อ
ซึ่งวิชาไม้กลองเนี่ยนำส่วนโน้ตของ percussion มาฝึก
ครับ
แล้วก็เราก็รวมตัวกันแล้วก็ลองหาอุปกรณ์ที่มันใช้ อะไรอ่ะ
วัสดุเหลือใช้
ใช่ครับมาลองตีดู
เอามาตี
แล้วก็ทำเป็นโชว์ขึ้นมา
คือที่เรารวมวงนี้ทุกคนก็ชอบในสไตล์แบบนี้เหมือนกัน
ชอบครับ ก็คือแต่ละคนเนี่ย จะไม่ได้แค่ตีกลองอย่างเดียวทุกคน
มันมีต่างๆกันไป
เป็นเครื่อง บ้างเครื่องเป่าบ้างอะไรเงี้ย
รวมๆกัน
มาจากหลายหลายแขนง
ใช่ครับ
โอเคครับ พูดกันมาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราช่วงเบรกหน้าช่วงหน้าเนี่ย เราจะพาไปรู้จักกับวงเขาเลย
ครับว่ามีสมาชิกเป็นใครบ้างชื่ออะไรบ้าง
แล้วก็
เล่นดนตรี
เครื่องดนตรีที่เขาเล่นเนี่ยเล่นอะไรกันบ้าง
นะครับ
เดี๋ยวไปเจอกันช่วงหน้ากับ Drumzeed ครับ
ครับ
มันไม่เหมือนซ้อมเลย นี่ครับ นี่ครับ เป็นไงครับ